ปอ
มาบัดนี้
หนึ่งฮึบ นี่ พี่น้องเอ้ย ยับ ยับ โอเค โอเค ยับ โอ้ จับ เอิบ ใช้ เบิดแล้ว โอ้ย เรียบร้อย ใส่เบิ่งดูฮะ เปิดเบิ่งดูฮะ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เปิดภาพมาพี่น้องเอ้ย พอดีอาณาสิแก้ขนไม้จากเฮือนผู้ใดเฮือนช่างพี่น้องเอ้ย ไปให้อาณา ให้แก้วเพิ่นกบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ยืมรถไถเขา ขึ้นนำแน่ ขึ้นนำแน่ เอาขึ้นแล้วเว้าเนาะ โอ้ ขี่ไปนำกัน ไป ไป ไปเลย ไปเลย
เอามือพ่อนักรถเลยนี่
ฮะ เยียบ คอยเด้อ หามเด้อ เยียบ คอย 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยับ ยับ ไปเลย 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 ฮะ โอเค โอเค ยับ โอ้ พี่น้องเอ้ย ไฟไหม้รถแล้ว คนกุ๊บพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป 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 โอ้ย อ่ะ ลงเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้จวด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  โอ้ ช่างนี่จวดขนาดพี่น้องเอ้ย
ยังได้เที่ยวหนึ่งเนาะ
เอาอีกเที่ยวหนึ่งเนาะ อันช่างรถแล้วก็คือ ยังคือเวอร์คักแท้นี่ รถแต่งบ่นี่นะ โอ้ย จังพอแล้วซะนะ เจอรถแต่งมานี่ ป้าโธ่ เบิ่ง ช่างมันสิสมัดยางมาแล้ว
ยาง
ขอบ 15 นี่ อันนี้ขอบ 14 มันแต่ง
ตีนรถแต่งนี่
ตีนรถแต่ง
ตีนรถแต่ง
โอ้ จังพอแล้วพี่น้องเอ้ย คักเด้นี่
จังพอแล้ว จอกกินน้ำก็แต่ง
แต่กูโค จอกกินน้ำก็จอกกินน้ำแต่ง โอ้ย มีแต่แนวแต่งๆ มันมีพุงแต่งนำจักหน่อยนี่ ไม่ฝนตกหากะหยุดพี่น้องนะ มันจะเปียกๆ แน่นิดนึง เป็นหยัง เดี๋ยวมัน พอดีแต่มอดจังบ่กิน โอ้ พี่น้องเอ้ย อีกเที่ยวหนึ่งเบิดบ่เที่ยวนี่ ฮะ บ่เบิดดอกเนาะ เบิดอยู่บ่ โอ้
ขึ้นลายก็ได้รถคันนี้รถแต่งใช่ไหม
ฮะ
อ้ายพอรถแต่ง
ได้อยู่ มาไอ้แต่ว่าฮาวมันนี่นะ มันสิบ่แต่งนำไอ้วะ เออ นักแก๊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 กอยู่เมื่อกี้นี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ย เนาะ บ่ไปบ่ ดึง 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 โอ้ พู้นน่ะ พู้น
มัดไว้
ดึงบ่ไป
เชือกมัดไว้แล้ว
นี่เอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวมันดึงไปพร้อมสองตัวเลย
ไม่คือมัน
ไว้ ไว้
นักตื่นก็ถึงเนาะ เบรก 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 เบรก
ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกัน
ย่อข้ามกีฬาเลย บ่ต้อง เจ้าบ่ต้องย่างมา ย่อข้ามกีฬาเลย
เออ นั่นแหละ เอาลงน้อง
ไว้ชื่อนี้ได้ปะล่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ ค่อยเด้อ ค่อยเด้อ เออ มันหักได้ ค่อยๆ ค่อยๆ
มันหัก ไม่ดิบ ไม่ดิบ
ดิบมันเลย
โอ้ เกือบหักตัวนั้นเนาะ
หักก็อย่ามันของแต่ง
ของแต่ง
แต่งบ่ได้เลยตัวนี้สาก สากบ่ บ่ได้ มันของแต่ง
แต่งนะ ชะหน่อยก็ช่างแก้วสิแต่ง เจ้าไปซื้อใหม่เท่านั้นเด้ แต่งไปซื้อไหม เดี๋ยวไปเห็นฮักเคยเนาะ พี่น้องเอ้ยไปวันนี้ไปเอารอบสองพี่น้องเอ้ยรถเพิ่นก็ ติดอย่างยากๆนิดนึงเพิ่นว่าเนาะลองดูน้องละ
น้องหลายสิลองเบิ่ง
ระวังได้เขียวรุดได้ เอากายมาพี่เด้อ
โดย โอ้ยเดี๋ยวบ่พูดปานใด
หนึ่งสองสาม
บ่ติด
แน่เห็นบ่
ไปเปลี่ยน
เอาอีกบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่ง โอ้
โอ้
ฮะ
ที่คนบ่ติดบ่
ปอ
มาบัดนี้
หนึ่งฮึบ นี่ รายการ ไปลุย ไปพี่น้องเลย ไปเอาไม้อีกรอบหนึ่งเบิดว่าชันพี่น้องเนาะ รถอ้ายนะครับ <laughs> ถอย รถแต่งพี่น้องเลย พุ่นนะ คนปุ๊บรถแล้วก็หลายปีแล้วแต่เบิ่งมีแต่10 กว่าปีเนาะ10 กว่าปีบ่
แม่น
โธ่พี่น้องเลย ไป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  ไปพี่น้องเลย ลุย อย่าซ่าแต่อย่าให้ไปแซงเด้อ พี่น้องเอ้ยแต่รถนี่มีเลขเดียววะ ใจ เจ็บ
มันเบิด
ฮะ
มันเบิด
น้ำมันเบิดเลย
มันเบิดแล้ว
โอ้ย รถน้ำมันเบิดบ่ในกระไร จับ วู้ใช้
มันเบิด
เบิดแล้วโอ้ยเรียบร้อย ใส่เบิ่งดูฮะ เปิดเบิ่งดูฮะ
มันเบิดเลย
ฮะ โอ้ ว่าเบิดอีหลีบ่นี่ ว่าบ่
ไป
ฮะ อันนี้ท่ออยู่พี้ ปอโธ่ โอ้ ยังอยู่เด้ น้ำมันยังหลายเติบอยู่
ยังประมาณลิตรหนึ่ง แต่บ่ถึงท่อมัน
โอ้ ท่อยังคือมันอยู่พี้นี่ <laughs> บ่ ท่อมันก็สูงแต่เก่ามันคืออยู่พี้ รถแต่งบ่
รถแต่ง
โอ้ย ตาย
รถแต่งอันนี้
แล้วกันบัดนี้เฮ็ดได้บัดนี้
ใส่น้ำมันมาตื่ม
รอน้ำมัน
รอน้ำมัน
โอ้ย เห็นหน่อย ตาย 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 ฮะ พอจะไปฮอด พอจะขนไม้ขึ้นท่าก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้
อยู่
ให้น้องกระท่อมอยู่
เติมให้มันกินแน่ มันก็อยากคือกันกับคนเนี่ย รถก็ได้
รถคนไปเที่ยว
เฮ็ดได้ เขย่าออกก็บ่ได้บ่
บ่ได้
ท่อน้ำมันกลับตัวน่ะ
ฮะ
ตัวนั้นแหละท่อน้ำมันกลับ
เขย่าเอาน่าจะได้อยู่มั้งเฮ้ย
ท่อน้ำมันแท้มันอยู่นี่
นี่นะ ได้อยู่นะ หย่อนหัวมันลงนี่
หย่อนหัวมันไปได้อยู่
เออ ได้อยู่ ค่อยไป ค่อยไป
โอเค เลขหนึ่งก็ได้ เลขสองบ่ได้ได้
เออ เอาเลขหนึ่งก็เอา
เอา
ขอแต่
ไฟสิติด
เอา เจ้าติดเลย เมื่อกี้นี่น้องลาติด บาทเดียวเด้อ
บาทเดียวเลย
เอ๊บ
แล้วกัน
น้ำมันเบิด
น้ำมันเบิด
ฮะ
ติดบ่ได้ น้ำมันเบิด
น้ำมันมันขาดเขิน
ติดไปก็ไหลลม
มันตีนแดกๆ อยู่
ติดไปต้องได้ไหลลม
บ่นะ ตัวนี้ละวะ น้ำมันเข้าแต่เก่า
น้ำมันลงตัวนี้
เออ น้ำมันลง มันต้องลงตัวนี้นี่
ดูดกลับ
มันนี่เนี่ย มันเฮาย้อนหัวมา มันบักหลายเนี่ยน้ำมัน
เฮาไปใช้เลือดนักสู้
อีกบาทหนึ่ง ใส่เลือด
ใส่เลือดนักสู้ เอา ใส่เลือดนักสู้
ต้องยอมแพ้
หนึ่ง สอง สาม เออ เส้นแม่ เบาๆ น้ำมันสิเบิด น้ำมันสิเบิด ไป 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ไป ไป ค่อยให้มันฮอดก็พอ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ย้อนหัวไปเด้อ โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น สายสดน้ำมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เข้าทางใด
ฮะ
เข้าทางใด
เข้าทางใดเมื่อกี้นี่ เออ พูดว่า โอเค สบายดีน้องโบ เป็นคน รถสู้ชีวิต คนก็สู้ชีวิตนะ พี่น้องเอ้ย ยับ ไปพุ่น ไปพุ่นก็ได้บ่ ฮะ โอ้ <laughs> งัวน้อยแตกโคกพี่น้องเอ้ย โคตรว่า โอ้ สายซิ่งขนาดพี่น้องเอ้ย เนาะ ช่างเฮา คัก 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 ใจเย็น ใจเย็น ไปอีก ไปอีก พี่น้องเอ้ย พอแล้ว พี่น้องเอ้ย เอา พอแล้ว น้ำมันนิดหน่อย โอ้ย แฮงประหยัดน้ำมันอยู่แฮงเบิด ไปลุยเลย ลุยเลย บัดนี้ค่ำแล้ว มาขึ้นเลย ขึ้นเลย โอ้ย มันอยากเปียกแน่นิดนึงพี่น้องเห็นเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้กะเปียก ว่าบวกกับไม้ดิบๆ นี่ บ่ เอ้า พี่น้อง ไอ้ตอดอยู่ไสน่ะน้องถ้วย
นั่นอยู่เฮือน เฮือนน้าบ่าว
โอ้ หากะมามื้อเดียวก็ไม่งอด ไม่งอดตอดซับ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ใจเย็น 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 โอ้ย <laughs> แม่ ผู้เจ้ารถแล้วมาคุมอยู่นะ คอยได้หำ รถได้ได้หำ <laughs> พี่น้องเอ้ยน้ำมันมาแล้ว โอเคโอเคบัดนี้ ได้การบัดนี้พี่น้องนี่เนาะ จักเท่าไรสำนี้เนาะ
4,000
หึ
14,000
14,000 ลิตรเท่าไรก็อยู่พี่
14,000
พี่น้องเอ้ย โอ้สมบัติรถแต่งนี่ตีนมันก็บี้ขึ้นอยู่เนาะ อ๋อ ใส่ฟังนี่น้ำ
มาพี่มาละทางที่เด้อ ทางพูดมันจะขังเดียว
ฮะ
มันจะขังเดียว
หมดกระลายพี่น้องนี่เนาะ
ตามมาละ
พี่น้องเลย
อ๋อเขาไปหมด
ฮึบ
ไปเอาไปเต็มหน้าเต็มตาเลย
คอยได้ห้ำบ่ รถไหนได้ห้ำ ระเบิด <laughs> รถแต่งใช่ไหมน่ะ โอ้ย หมดลายดีนี่ป้า โอ้พี่น้องมันจะเป็นแต่นั่นอยู่บ่นี่ อ๋อคอยได้คอยได้สวย นั่งแกรกด้วยเมื่อกี้นี่ โอ้ย
น้องโตกดครับ
มาพี่น้องเอ้ยมันอยากสตาร์ทยากในรถเราซั่น พอน้องโบสตาร์ทเนาะ เอ๊บ แน่ บ่ได้เด้พี่ ต้องแขนยาวๆพี่น้องเอ้ย <laughs> มันต้องได้รอบมันพี่น้องเนาะ เอ๊บ นี่ ไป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  ไอ้ที่ย่างเอาดอกพี่น้องเอ้ยมันไหม้เต็มรถนะ นะ พี่น้องเอ้ยไปไป พี่น้องเอ้ยเนาะ รถมันหนักก็เลยผู้ช่วยขี่ได้ย่างเอาพี่น้องเอ้ยมันบ่ไกลปานใด ก็ใช้ไปซี่ไปเลยเนาะ ยับ ยับ คนกุ้มพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย บัดนี้เดี๋ยวให้ทางช่างเพิ่นเอาไม้ลงก่อนเนาะ ทางช่างน้อยเฮาก็บ่ไหวแล้วว่าซั่น
โดย
เติมพลังเลย มายังอันนั้น น้ำแดงผสมโค้ก บ่เมาบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย โพดโพ ปาทิโท คักแน่อีหลีนี่ แน่นอนอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
กับเตียงบ่
ฮะ โทรศัพท์อ้ายเนี่ย มา ปาโท โทรศัพท์อ้ายเด้
น้องเฮ็ดได้ น้ำ
ฮะ บ่ อ๋อ แม่นจักสะแตกเลยอันนี้ สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ หากก็มาฮอดบ่น้อง โดย โดย พี่น้องเอ้ย ปาทิโท ขิวเด้ ขิวรถใหม่เด้พี่น้องเอ้ย ล้างแล้วบ่นี่น้อง
ล้างแล้วอ้าย
ล้างแล้วบ่
โดย
หั่นน่ะ อ้ายคือบ่ฮู้นำ ใส่ล้างตอนใดอันนี้
ล้างมื้อเช้า
โอ้
ล้างทุกมื้ออ้าย
ล้างทุกมื้อบ่โอ้ย
โดย โดย
บ่แม่นล้างแบบนั้น <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
บ่แม่นล้างน้ำฝนใด
ล้างน้ำอื่นบ่
โดย โดย โดย
ประหยัดเด้
เท่าไหร่นี่หั่นเนาะ
65
65,000
โดย
โต พี่น้องเอ้ย Honda Wave i 2023 ได้บ่
โดย
ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย ตัวนี้แบบนี้แหละ รถนำบ่าเตียงที่มันเสียรุ่นก่อนนั่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่คนลักเอา
โดย
แต่มันเป็นปี 2020
อันนี้ก็เอาไว้เฮือนซักแล้วบ่เตียงแต่ละมื้อนะ
ฮะ
หนูก็แก๊กก็แก๊กอะ ต้องมาเบิ่ง
ระวังเด้อ ระวังเด้อ
มันกัดสายไฟ
เออ
กัดสายไฟอย่างเดียว ระบบไฟมันกัด
กับย่านเนาะบ่เตียง
แม่น
มันมี เคยมีหลายแล้วนะ
อันตราย ลักไปหลายคันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็น 10 เลยเนาะบ่เตียง
แม่น
เฉพาะในบ้าน
หนึ่งในนั้นก็มีรถบ่เตียงนำพี่น้องเอ้ย หายแล้วคันหนึ่งยังเข้ากีบเมฆเลย ตอนนี้ก็บ่ฮู้หยังเลย
แม่น ถ้าเสียแล้วแม่นนำบ่ทันเนาะบ่เตียง มันแล้วเลย
เพราะว่า
จ้อยได้แหละ ก็เลย
มาพี่น้องเอ้ย โอ้ มาต่อทางช่างก็เมื่อยแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเอาไม้เอานั่นลงอยู่ เป็นไงน้องล่ะ เหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้องเอ้ย แต่ละคนเลยเนาะ มันฮ้อน อากาศฮ้อน
เสื้อจนเปียก
เสื้อจนเปียก มาพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยบัดนี้เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย จบ ตันเท่าไหร่อะนะ ค่ารถเพิ่น ฮะ
แสนนี่แล้ว
100,000 บ่ โอ้ พี่น้อง อันนี้บ่เจ้าของรถฮะ อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ สองเที่ยว ให้เราอันน่ะ ขอบใจหลายๆ ได้เด้อ โดย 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 เดี๋ยวโอกาสหน้าสิใช้บริการใหม่ รถแต่งก็นี่ซิ่งขนาด ขอบใจ ขอบใจ ต้องผู้สิสตาร์ทนี่ต้องฝึกฝนมาอย่างดี <laughs> แต่ว่าซั่นนี่แข้วหลุด <laughs> แต่ว่าร่างกายบ่พร้อมนี่แม่นบ่ไหว เรียบร้อย มาลุยเลยบัดนี้เด้อ ช่างเด้อ สิกลับปะแล้วบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย กลับแล้ว บ่ได้กลับหรอก สิไปหม่องใหม่ต่อหั่นนะ
เบิ่งไฟบ่
ฮะ เบิ่งไฟบ่
เพิ่นมาแล้วเด้นี่ ไฟมาแล้วเด้
ก็ว่าเคยเห็นอยู่นะไฟก็ได้ <laughs> โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ติดใส่กระดานนี่ก็แล้วเด้อบัดนี้เนาะ โอ้ โอเค
สิลองไฟให้เบิ่งเลยได้นี่
โดย
เอากบแอดแอดให้เบิ่งเลย
บ่ เดี๋ยวว่าสิจับจูดใส่กันแบบให้มันมัดกันหั้นนะ บ่แม่นบ่ <laughs> คิดว่าจวดจวดจวด
จกเบิ่งไฟใหม่นะ
จกเบิ่งไฟ
เห็น อันนั้นใส่กระดานนี่แล้วจก มือจกลงเบิ่ง
เนาะ
มันแฮงหรือมันค่อย
สองคนน่ะได้หั่นน่ะ
เก่ง
แล้วติดรถบ่ได้หั่นน่ะ นี่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อย ช่างก็ถ้ารอเนาะ รอไฟเนี่ยพี่น้องเอ้ย ไฟมันใส่มื้อนี้เลย มาปุ๊บนี่ก็แม่นจวดแอดแอดแอดเลยบัดนี้เนาะ โอเค
สั่งไฟออกมาถือว่าแล้วแล้ว
โดย โดย โดย
ใส่กระดานจบเลย เพิ่นมาเขียนไว้เลยเด้
โอเค
เพิ่นปล่อยไฟแล้ว
โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ มา น้องละบัดนี้ หนีบไมค์นี่ สิกลับป้าได้บัดนี้เด้อ
โดย
พอดีอันน่ะ อ้ายกะเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เป็นคลิปที่สองแล้วอันนี้เนาะ ซื้อซี้นมาไว้ให้ <laughs> มา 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 พี่ มาพี่กัน ลุกก่อน ลุกก่อน พี่น้องเอ้ย งัวเพิ่นย้าน งัวเพิ่นย้าน
มันย้านเฮานี่แหละ งัว
โอ้ย มาเลย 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 ตันทางงัวแล้วแหละ พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเลย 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 โอ้ หลายกะดอ บ่ขายบ่จักโต ป้า พี่น้องเอ้ย โพดโพ หลายดีเหรออันนี้เนาะ โธ่
ผู้อีกหมู่หนึ่งทางหลัง
ผู้ อันนั้นก็แม่นบ่ อันนั้นก็ได้ ป้า ผู้เพิ่นมาต่อไฟแหละพี่น้องเอ้ย ทางน้องมุกดาเพิ่นเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาลองไฟให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้กลับก่อนพี่น้องเอ้ย ฟ้าวไปเวียกต่ออีก มีแต่ว่าสิเฮ็ดแนวใดสู่ช่างเพิ่นกิน
ก้อยเค็ม
ก้อยเค็ม <laughs> โอ้ย บ่แต่บ่แซ่บแท้พี่น้องบ่เป็นก้อยขมบ่
ก้อยเค็ม
โอ้ยมาเตียงซื้อซีนมาให้น้องเพิ่นไว้ลาบสู่สร้างกิน
โดย
บะเลงเนาะ พี่น้องเอ้ยก็ เพราะว่าสร้างเพิ่นก็เมื่อย อยู่เฮือนน้องไอเดียเพิ่นก็กินแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบะแลงนี่เฮ็ดสู่สร้างเพิ่นกินแล้วก็ให้เพิ่น จังกลับบืนก็มาโตอีกพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละ
โดย
ดีใจอยู่บ่บัดนี้
<laughs> ก็ดีใจแฮงเติบ
เห็นมาลุมมาตุ้มพี่น้องเอ้ยมามื้อเดียวฮะ โอ้ได้แล้วบ่ ปาโตคักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย จวดอีหลีไฟก็ได้เนาะ <laughs> เลยไฟต่อเรียบร้อยแล้วเอากบเลยกบเลย ไฟเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งไฟทั้งช่างทั้งไม้มามือเดียวเลยพี่น้องเนาะ
<laughs>
สุดยอดจวดจ้าดขนาด
มื้อเดียวกันเลยแบบบึ้มๆตะลึมตุ้มตั้มมาแบบมื้อเดียวกันเลยแบบบ่ทันตั้งตัวเลยนะ
แมน สำดอกนอนฝันเลยมันบ่
โดย
ช่วงนี้ก็จะสิเมื่อยๆได้บ่เตียงเบิ่งกันหน้าสีเหลืองๆพี่น้องเอ้ยอดทนเด้อน้องเด้อเพราะว่า
โดย
จังใดก็ พี่น้องเอ้ยเบิ่งแยงเพิ่นนำกันนี่แหละสามเพื่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างเพิ่นเนี่ยหลายคู่หลายคน
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็พอมีอยู่บ่ในเพื่อน
ก็ ยังอยู่แต่ว่าหาก เดือนนี้ก็น่าจะบ่กุ้มปานใดดอก
ยังบ่หลายบ่โอเคโอเคเดี๋ยวมันเบิดเดี๋ยวอ้ายซื้อมาให้อีก
ยังบ่หลายโดย โดย
ไปซะนะอ้ายกลับก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดยภาคขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นนี่หลายๆคู่หลายๆคนที่ซอยน้องหั่นแหละ
โดยก็
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่คอยช่วย support น้องแล้วขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้นอนหลับก็ได้เงินพันนอนฝันให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนเด้อแบมือไปขอให้ได้แก้วมณีโชคจงหาอย่ามาพานมารหาอย่ามาเบียดที่เหนียดจังไรอย่ามีมาใกล้ความเจ็บไข้หายไปเมื่อแล้วขอให้มีแต่โชคแต่มานเด้อสาธุ
ห่วย ไปเฮียนมาจะใช้แบบนี้คือไอ้พรคักแท้บัดนี้ไหลลวดๆพี่น้องเนาะ
<laughs>
แจ๋ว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 
โดย
พี่น้องเอ้ยคักอีหลีไปอ้ายกลับก่อนเด้อน้องเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีน้องโดยมาพี่น้องเอ้ยก่อนสิกลับโอ้เข้าแล้วบ่ไฟนี่ มาเลยพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยไวขนาด ปอโธ่ ตื้นตื้น ต้องกบต้องเหลาไปสิได้พี่น้องเนาะ มันจังงาม โอ้ เฮ้ยน่ะ มันบ่ยันปาดมือบ่ โอ้ จกเลย โอ้ ลึกแท้ แข็ง โอ้ แน่นอน แน่นอน
เอา ไม้ บ่ได้ ไม้ เอาไม้
โอ้ย ช่างเฮ็ดเลย เอ้ย จกเลยบ่ล่ะ โอ้ย เอามือจกเลย โอ้ พี่น้องนี่เนาะ สากเสี่ยงตายเนาะอันนี้ ปาโธ่ ไปชนะกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ พาไปเวียกต่อได้เด้อ โดย พี่น้องเอ้ย ถ้ากินข้าวนำน้องเพิ่นก็มาแลงจังเมือ เพิ่นสิเฮ็ดลาบซี้นสู่กิน โดย พี่น้องเอ้ย กลับเด้อน้องเด้อ โดย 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 น้องดาว กลับกันเด้อ โดย ไป พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ไฟฟ้า กระดานไฟก็เอาให้แก้วก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ อันน่ะ บ่มีกระดานมาให้มื้อนี้พี่น้อง เอาตัวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันน่ะมื้อหน้าเพิ่นเอามาใส่ให้เรียบร้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ไป โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ไปพบไปเจอกันมื้อหน้ามื้อในอีกเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง